สวัสดีครับ ผมนายพิชยุทธ ตุวิเชียรเลขที่ ยี่สิบ ครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบมอเตอร์สตาร์ทแบบทดรอบครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ทดสอบสภาพโดยรวมของมอเตอร์สตาร์ท ไฟบวกจากแบตเตอรี่เข้าขั้ว สามสิบ ของมอเตอร์สตาร์ท ผ่านมอเตอร์สตาร์ทลงกาวของของขั้วลบของแบตเตอรี่
ไฟเย็นและ ไฟเย็นและ ขับด้วยแรง
ไฟบวกจากแบตเตอรี่เข้าขั้ว ห้าสิบ ของมอเตอร์สตาร์ท ไหลผ่านมอเตอร์สตาร์ทมาที่ขั้ว M ของ เอ่อ สวิตช์โซลินอยด์ ทำการทดสอบสภาพโดยรวมของมอเตอร์สตาร์ท ผลการทดสอบสภาพโดยรวมของมอเตอร์สตาร์ททำงานปกติครับ ขั้นตอนที่สอง ทำการทดสอบขดลวดดึงของมอเตอร์สตาร์ท ขั้วบวกจากแบตเตอรี่เข้าที่ขั้ว สามสิบ ของมอเตอร์สตาร์ท ไหลผ่านมอเตอร์สตาร์ทลงที่กาวของขั้วลบของแบตเตอรี่
เออพาเฮ้ยกูเก่งเลยตอนแรกประกอบหุ่นช้าช้าแต่มันประกอบมากูต้องเหลือง
ถอดขั้ว M สวิตช์โซลินอยด์ออก ไฟบวกจากไฟขั้วลบจากแบตเตอรี่เข้าที่
คีบ คีบไปด้วย อ่าเลย
กูไม่ขับ
ไฟขั้วลบจากแบตเตอรี่
กูยังไม่ได้เหมือนกันกูไม่ขับ
เข้าที่ขั้ว M ของสวิตช์โซลินอยด์ ใช้ขั้ว สามสิบ ของมอเตอร์สตาร์ท จิ้มไปที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ ผลการทดสอบขดลวดดึงของมอเตอร์สตาร์ททำงานปกติครับ ขั้นตอนที่สาม ทดสอบขดลวดยึดของมอเตอร์สตาร์ท ไฟบวกจากแบตเตอรี่เข้าขั้ว สามสิบ ของมอเตอร์สตาร์ท ผ่านมอเตอร์สตาร์ทลงกาว เข้าที่ขั้วลบของแบตเตอรี่
ของบ้านเหรอ
แล้วก็ ไฟจากขั้วลบของแบตเตอรี่เข้าที่ขั้ว M ของสวิตช์โซลินอยด์ ใช้ขั้ว สามสิบ ของมอเตอร์สตาร์ทจิ้มไปที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่
ไม่เอาไข่ควงให้ แล้วก็ตัวแค่
แล้วดึงขั้ว M ของสวิตช์โซลินอยด์ออก
ส่งความขึ้น
แล้วดึงขั้ว สามสิบ ของมอเตอร์สตาร์ทออก
ให้มันบอกว่าทำงาน ฝากเขา ฝากเขาไป
ดึงขั้ว M ของสวิตช์โซลินอยด์ออก และดึงขั้ว สามสิบ ของมอเตอร์สตาร์ทออก ผลการทดสอบขดลวดยึด และการดึงกลับของขดลวดมอเตอร์ทำงานปกติครับ ขอบคุณครับ